ให้ดูตัวอย่างของผู้ฝ่าฝืนคำสั่งของศบคคุณผู้ชมครับจัดงานสงกรานต์ฮะที่สกลนครแล้วกลายเป็นภาพที่แชร์กันเยอะเลยฮะภาพนี้ฮะ
ค่ะ
นี่ฮะโอ้โห
ไม่มีหน้ากาก
เล่นกันเต็มที่เลยสาดน้ำกันนี่ฮะแล้วยืนรำกันแล้วก็คาดเดาได้เลยว่าน่าจะมีเครื่องดื่มหรือเปล่าแล้วนี่อย่างนี้ ล่าสุดฮะ ในอำเภอเมืองสกลนครนะฮะเดินทางมานะฮะแล้วก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วเอาผิดทั้งหมดเลยนะฮะจัดกิจกรรมรวมตัวกันและมีเลขทะเบียนของตัวรถที่เห็นจากภาพนี่ชัดเจนแจ้งความนะฮะฝ่าฝืนคำสั่งเป็นการคำสั่งพรบคมควบคุมโรค โทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็โฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงอีกก็จะเป็นฝ่าฝืนพรบการควบคุมการโฆษณาอีกนะฮะเนี่ยฮะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะทยอยเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาครับ นี่ดูตัวอย่างเอาไว้เลยแล้วโทษหนักมากในสถานการณ์การระบาดอะ
ค่ะ
โอ้โหนี่แหมพร้อมใจกัน เกินเรื่องเลย
อืม